สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel ครับและต้นไม้ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นะครับนี่คือต้นเกร็ดปลาหมอครับ ซึ่งเป็นกลุ่มไม้เลื้อยนะครับเกร็ดปลาหมอเกร็ดปลาช่อนหรือว่าต้น ม่านสายไหมนะครับผม ม่านไหมนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับสำหรับผลงานของเรานะครับที่ทำการแยกไปใส่ในกระถางนะครับจะเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ และนี่ครับคือต้นเกร็ดปลาหมอนะครับที่เรา แยกออกมาใส่กระถางนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ต้นเกร็ดปลาหมอนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนต้นเดฟจริงๆนะมันคือต้นเดฟ ในกลุ่มแบบเดียวกันนะครับเป็นกลุ่มพวกไม้เลื้อยนะครับ นี่นะครับผม เราทำการแยกออกมาใส่กระถางแบบกระถางใหญ่นะครับพุ่มฟอร์มสวยงามมากเลยครับ กำลังแตกออกมา แตกกิ่งแตกก้านออกมาสวยงามมากๆเลยครับและนี่นะครับคือผลงานจากที่เรานะครับนำมาใส่เป็นกระถางแขวนนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ จะเห็นว่าเวลาน้องเขานะครับมีการ ขยายตัวออกมานะครับกิ่งก้านของเขานะครับจะเลื้อยยาวลงมานะครับถ้าเราแขวนก็จะ เขาก็จะเป็นการโชว์กิ่งก้านของเขาแล้วก็โชว์ใบของเขานะครับน่ารักมากๆเลยครับสวยงามมากๆเลยจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ น่ารักมากๆเลยนะครับ และมีอีกแบบหนึ่งครับ ผมได้ทำการใส่กระถางแบบเล็กๆครับ แบบนี้ครับ นี่ น่ารักมากๆเลยอันนี้เพิ่งทำมาได้ประมาณ3 วันนะครับ เห็นไหมครับว่ากิ่งของเขานะครับ มีการ เจริญเติบโตแล้วก็มีการแตกเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เอามาให้ชมกันครับ น่ารักมากๆเลยนะครับผมเป็นพืชไม้เลื้อยนะครับเวลาน้องเขาโตนะครับ กิ่งก้านของเขานะครับจะเลื้อยจะยาวออกมานะครับเราสามารถตัดหรือว่านำสามารถแต่งกิ่งให้อยู่ในกระถางหรือว่าจะปล่อยให้เขาเลื้อยเต็มกระถางก็ได้นะครับจะไปเป็นลักษณะไม้ เป็นกระถางตั้งโชว์อยู่บนโต๊ะทำงานหรือว่ามุมเล็กๆน่ารักน่ารักก็ได้นะครับหรือจะทำไปเป็นลักษณะของไม้แขวนก็ได้เป็นกระถางแขวนแบบนี้ก็ได้นะครับน่ารักเหมือนกันนะครับผม ถ้าเป็นลักษณะแขวนก็จะสวยงามนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ และนี่ครับอยู่ในกระถางใหญ่นะครับผม นี่อยู่นานแล้วนะครับ สวยงามมากๆเขาก็จะเลื้อยลงอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเขานะครับจะ เป็นกิ่งก้านยาวๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงดีๆนะครับ ให้ปุ๋ยในความที่เหมาะสมแล้วก็ ให้น้ำนะครับ กิ่งก้านของเขาจะขยายเร็วมากๆเลยทีเดียวครับ นี่ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ท่านไหนมีเทคนิคในการเลี้ยงดู ในการเพาะปลูกนะครับสามารถแนะนำได้เลยนะครับผมเอามาให้เป็นตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆที่กำลัง อยากจะลองเปลี่ยนแนวนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับผม อีกกระถางหนึ่งครับ ต้นเกร็ดปลาหมอหรือว่าเกร็ดปลาช่อนนะครับหรือ เขาเรียกว่าเดฟ ม่านสายไหมนะครับ เดฟม่านไหมนะครับ ชื่อจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ น่ารักมากๆเลยนะครับผมหากใครมีวิธีการเพาะปลูกมีวิธีการเลี้ยงให้ต้นเขาสวยงามฟอร์มใหญ่มากขึ้นกว่านี้แนะนำผมได้เลยนะครับแต่สำหรับประมาณนี้ผมรู้สึกว่าผมก็ชอบนะเขาก็น่ารักดีมากๆเลยนะครับ เอามาฝากให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นอีกมุมนึงนะครับที่ผมอยากจะลองทำดูนะครับ หากชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับลาไปแล้วกับต้นเกร็ดปลาหมอ2ต้นนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ